บอกกันแล้วกันจะเอาตรงไหนเพราะว่าโอ้ไอ้นี่ได้อีกสแตนหนึ่ง ถ่ายโลกโลกแล้วคนสวยเข้ารอบก่อน
จานขอหนึ่งช็อต จานขอหนึ่งช็อต เราต้องมาลงน้ำ
กระด้งนะคะกระด้ง
ค่ะ บัดนี้นักกีฬาวิ่งคบเพลิงได้ถือคบเพลิงเข้าสู่สนามแล้วนะคะ ขอเชิญนางสาววิราพรหงทอง มาเป็นผู้อ่านประวัตินักกีฬาวิ่งคบเพลิงค่ะ
กฎาคม พุทธศักราช 2537 บิดาชื่อนายชูชาติพิรมเจียว มารดาชื่อนางประดิษฐ์พิรมเจียว ประวัติด้านการศึกษา ระดับอนุบาลที่โรงเรียนวัดไผ่สามตำลึง ระดับประถมศึกษา โรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบมหามงคล ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัย นครปฐม ปัจจุบันกำลังศึกษาในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบางเลนวิทยา ประวัติผลงานด้านกีฬา ในปี 2552 แข่งขันรักบริหารส่วนตำบลไทรงามได้ที่ 4
ค่ะ นักกีฬาทุกคนกลับหลังหัน ขณะนี้เป็นเวลาที่สำคัญอีกช่วงหนึ่งของการจัดการแข่งขันกีฬาภายในนะคะ ซึ่งในปีนี้นอกจากจุดคบเพลิงในกระถางแล้ว ยังมีการปล่อยจรวดน้ำไปยังกระถางคบเพลิงอีกด้วยค่ะ ซึ่งผู้ปล่อยจรวดน้ำได้แก่ สส.กเกียรติศิริยเสถียรประธานในพิธีค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ ขอให้ทุกๆคนพร้อมใจกันมองไปที่กระถางคบเพลิงนะคะ
อยู่ข้างหลังไว้ดีนะครับ ได้เลยไหมได้เลยนะ ได้เลยใช่ไหม ได้เลยครับ 1 2 ถ่ายไม่ทัน ถึงแล้ว
นักกีฬาทั้งหมดกลับหลังหัน
นครปฐม ประวัติด้านการศึกษา จบระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนวัดบางไผ่นาค พุทธศักราช 2522 จบระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจากโรงเรียนบางเลนวิทยา พุทธศักราช 2529 ปัจจุบันกำลังศึกษาระดับปริญญาตรี มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม ประวัติการเล่นกีฬาและผลงานดีเด่น เป็นตัวแทนนักกีฬาฟุตบอล นักเรียนระดับประถมศึกษา เป็นตัวแทนนักกีฬาฟุตบอลนักเรียน โรงเรียนบางเลนวิทยา ได้แชมป์ฟุตบอลรุ่น 15 ปี จังหวัดนครปฐม เป็นนักกีฬาฟุตบอลอำเภอ นักกีฬาฟุตบอลท้องถิ่นสัมพันธ์ บางไทรป่า
กล่าวคำปฏิญาณตนตามข้าพเจ้า ข้าพเจ้า นายพุทธินันท์ ไซชมพู ขอปฏิญาณตนณที่นี้ว่า ข้าพเจ้า คือนักกีฬาสมัครเล่น จะเล่นกีฬา ด้วยหัวใจของนักกีฬาอย่างแท้จริง ขอบคุณครับ
ได้เกิดมาเป็นคนไทยได้อยู่บนพื้นดินไทยอารยธรรมยิ่งใหญ่ยั่งยืน บรรพบุรุษของเราถึงใช้แม่ไม้มวยไทยปกป้องแผ่นดินเอาไว้เพื่อลูกหลานเราภูมิใจ สายเลือดไทยไม่อายใครทั่วทิศแดนดินถิ่นใด ใด หัวใจไทยไม่เคยจะแพ้ สู่ศิลปะมวยไทยคือเอกลักษณ์ของไทยประวัติศาสตร์ให้ไว้สืบสานมา ส่งต่อไปสู่ลูกหลานอนุรักษ์มวยไทยให้สมกับความยิ่งใหญ่ยั่งยืนภูมิใจ รักมวยไทยไม่อายใครจะพลิกแดนดินที่ไหน ใด เพราะคนไทยไม่เคย คนไทย มวยไทย
ต่อไปครับ 400 เมตรชายมอต้นรายงานตัวครับ
ได้เกิดมาเป็นคนไทยได้อยู่บนพื้นดินไทยอารยธรรมยิ่งใหญ่ยั่งยืน บรรพบุรุษของเราตั้งใจแม่ไม้มวยไทยปกป้องแผ่นดินเอาไว้เพื่อลูกหลานเราภูมิใจ สายเลือดไทยไม่อายใครจะพลิกแดนดินที่ไหน ใด หัวใจไทยไม่เคยจะแพ้ สู่ศิลปะมวยไทยคือเอกลักษณ์ของไทยประวัติศาสตร์ให้ไว้สืบสานมา ส่งต่อไปสู่ลูกหลานอนุรักษ์มวยไทยให้สมกับความยิ่งใหญ่ยั่งยืนภูมิใจ รักมวยไทยไม่อายใครจะคิดแย่งหญิงที่ไหน ใดเพราะคนไทยไม่เคย แพ้ คนไทย มวยไทย เราเกิดเป็นคนไทย รักชาติรักมวยไทย เรา รักมวยไทย คนไทยคนไทยมวยไทย
오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일. Sexy lady. 오빤 강남스타일. Sexy lady.
Shawty's like a melody in my head that I can't keep out. Got me singing like na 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 every day's like my iPod stuck on replay, replay. Shawty's like a melody in my head that I can't keep out. Got me singing like na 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 every day's like my iPod stuck on replay, replay. Remember the first time we met? You was at the mall with your friend. I was scared to approach you, but then you came closer, hoping you would give me a chance. Who would have ever knew that we would ever be more than friends? But railroad white breaking all the rules. She like a song played again and again. That girl like some of a poster. That girl is a damn they say. That girl is a gun to my holster. And she's running through my mind all day. Hey, Shawty's like a melody in my head that I can't keep out. Got me singing like.
ได้เดี๋ยวไปถ่ายสีแดงเยอะๆถ่าย
ไข่กินแล้ว
มันชน
สวัสดีดีดีสวัสดีดีดีได้ยินไหม ได้ยินไหม เสียงใสๆจากหัวใจที่มีหวัง สวัสดี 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 สีน้ำเงินขอกราบสวัสดี ทีมเชียร์ลีดเดอร์คณะสีน้ำเงิน คณะสีน้ำเงิน ขอนำเสนอบทเพลงประจำสถาบัน โรงเรียนบางเลนวิทยาของเรา 1 2 3 4 5 6 7 8 3 4บางเลนวิทยาสร้างสรรค์ สร้างอนันต์ เจ้านายพร้อม พร้อม 3 4 ทีมเชียร์ลีดเดอร์คณะสีน้ำเงิน ขอนำเสนอบทเพลง พระราชนิพนธ์พระราชนิพนธ์พระราชนิพนธ์ใกล้รุ่งใกล้รุ่งสามสี่ ทีมเชียร์ลีดเดอร์มีของแถมค่ะสามสี่